สุขสันต์วันเกิดน้องไต้ฝุ่น สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ก็ครบสองขวบแล้วครับ ก็ขอให้น้องไต้ฝุ่น สุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆ เป็นคนดีของสังคมนะครับ
แล้วพี่กัปตันก็มา แล้วพี่กัปตันก็มาหาไต้ฝุ่นนะ พี่กัปตันไปโรงเรียน พี่กัปตันไปโรงเรียน พี่กัปตันขี้ดื้อไปโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวร้องเพลงพี่ตั้นไปเร็ว
Happy
เดี๋ยวพูดดี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
เป่าด้วยกันนะ
ได้รอก่อน Happy birthday to you. ป้าป้า Happy birthday to you.
เป่าด้วยกันนะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to ไต้ฝุ่นสาธุก่อนสาธุก่อน
สาธุ
สาธุก่อน
หลับตา หลับตา
หลับตาหลับตา สาธุก่อน
อธิษฐานก่อน
ยกมือก่อนยกมือกราบก่อน
หลับตาก่อนครับ หลับตา
อ่ะเป่าเป่าเลย
เป่าเป่าด้วย
เป่าให้ดับเลยเร็ว
พี่ตันอวยพรน้อง
Day to ไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่น
กัปตันอวยพรน้อง
วันนี้วันสุขสันต์วันเกิดน้องไต้ฝุ่นอายุสองขวบแล้ว
อ่ะพ่ออวยพรน้อง
พี่ตันอวยพรน้องขอให้
ขอให้น้อง ขอ
หันหน้าหาน้อง
ให้ น้องสุขภาพดี
หันไปหาน้อง พูดกับน้องเขาพูดกับน้อง
อ่ะสุขภาพ
สุขภาพดี
เออ
เรียนหนังสือเก่ง
เรียนหนังสือเก่งๆแต่ว่า แต่ว่าน้องยังไม่เข้าโรงเรียน
แต่ว่าจะแกล้งพี่นะ
ก็จะยังเอา
อ่ะไต้ฝุ่นขอบ
ได้ขอบคุณครับพี่ยา
เออ
ๆขอบคุณค่ะพี่ตันก่อน
รับพี่ตันก่อนรับพี่ตันก่อนรับพี่
รักกันกอดกันก่อนกอดกันก่อน
กอดกันก่อนกอดกันก่อน
กอดกันก่อนกอดกันก่อนกอดกันกอดกันเราเขินเนี่ยนี่
เอาคุณยายถ่ายรูปไปไหนคุณยายถ่ายรูปไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพิ่งยาย
โอ้ยแล้ววิดีโอ
โอ้พี่ตันอย่าดันสิลูก
อ่ะวิดีโอยังดี
เอาเดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปก่
อน
อ่ะพี่ฝนพี่ฝนยกยกเค้ก
อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เร็ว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 
อ่ะพี่ตันมองก่อนมองกล้อง
ขอก้อนแรกหน่อย
พี่ฝนมองกล้องมองกล้อง
มองกล้องมองกล้องคุณยายมองกล้องคุณยาย
รอด้วยยิ้มรอ
นะยิ้มมองมองแล้วกล้องเนี่ย
มองกล้องคุณยายด้วย
เจ๊ขนมเค้ก
โอเค
น่ารักจังเลย
โอ้โหมีเป็ดด้วย
เป็ดน้อยกาบกาบทำลายเป็ด
โอ้โห
ดีไหมดีไหม
พี่ตันเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
แม่ไปเอาจานให้
เอา
กินเลย
อร่อยนะ
มันโรเติมกี่แค่
อ้าว Happy Birthday คุณตา คุณตา เอาไหมนี่
โอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับตาก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับอ่าดูดดูด
ดูดก่อนดูดนิ้วก่อน
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เช็ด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 อ่าโอเคเช็ด
อ่ารับเตือนตังก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับแบ่งกับพี่กับตันเนาะคนละครึ่ง
อยากกระปุกแล้วไม่อยาก
แบ่งกับพ่อ
เดินกับพ่อพ่อเย็นหมด
เอาให้ตังเลยจะไม่เห็นหอมแก้มเลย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 โอ้ย
หอมแก้มยายด้วยหอมแก้มยายด้วยหอมแก้มยายด้วย
เอาลืมก่อนลืมรักกันด้วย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 เอกกัน
เอาพี่ตันจะเล่นเลยลูก
ยอมไม่มาตัด
เอามีมาตัดกินดีๆ
เอาชื่อเละหมดแล้ว ชื่อเละหมดแล้ว
ตัดเค้กให้หลานตัวคนเลี้ยงแหม
น้ำพี่เคพี่เคเราจะน้ำตาไหลไหมยาย
บัวไม่เกี่ยวหรอกเอาคุณยายจับอันนี้ก่อน
โอ้ตัดหางเป็ดเลยเหรอ
เอามือออกไกลเด้อ
ตัดเป็ดเลย
ต้องตัดมันใหญ่มากเดี๋ยวมันจะมีคู่แค้วกัน
ตัดให้ตาก่อนเลย
แต่แล้วอื่นน้ำได้แล้ว
ว้า
โอ้แต่ละกูตามอะไรหมู
ได้ไข่
ให้ยายติ๋ม
เจ้าเยอะอันนี้เดียว
นี่เสียไหมให้ตัวอื่นให้ตัวอื่น
เออคือต้องกันนะ
กัปตันเอาแบบมีกันไหม
อันนี้ของไต้ฝุ่นของไต้ฝุ่น
ของกับตัน
หวานมากใช่ไหม
ของกับตัน
ช้อนละครับ ช้อน
อยากเป็นถ้วย
ช้อนเอาช้อนไหม
อ่ะเอาของพี่ฝุ่น
คุณยาย
อันนี้อันนี้ของพี่ตาลอันนี้
อันนี้ของอะไรฮะอันนี้ของที่ไหน น้องเมย์ทำค่ะ
พอไหม
อร่อย
เอาอีกแล้ว
ให้พ่อชิมด้วยหน่อยให้พ่อชิมด้วยหน่อยอ้วน
กินหน่อยเร็ว
อ้วน
ขอเอาตรง
ได้ดี
เดี๋ยวเอาตรงไหนเฮียตัดให้มา กินหมดเหรอ
อืม
พรุ่งนี้ก็เอาไว้ให้ยายแพงยายปิว
พี่ตันจะไปตักอย่างนั้นลูกไม่เอาไม่ตักอย่างนั้น
ติดมีดแล้วป้าเอาลิ้นเบี้ยก็หนังมีด
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งโค้งเลยมา มาทั้งโค้งเลยมา
ติดมีด
ตักใส่ปากกันสิอร่อยไหมตักกันสิเอาไปพี่ยายถอยไปเอาไปไป
โอเค
เอาไปฝากแม่หน่อย
ไม่กินสิเฮียไม่เอา
แม่กินกับลูกเลย
มาตักใส่ปากดูสิไม่เห็นไต้ฝุ่นกินเลย
หากินก็มัมมัมมัมอ้าว
เค้กไก่เอาเป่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 า
ถ่ายรูปด้วยเอามา
อาปาก
อืม
หวานไปไหม
ก็
หวานหวานมั้ย
ก็ไม่หวานนะ
ไปกินแต่อันนี้กับหวานแต่กินอันนี้มันเนี่ย
ได้อยู่
ครีมหวานหวาน
อะไรนะ อืมพอแล้วลูก
ทิ้งเลยเด้อ กระดาษเนี่ยทิ้งเลยว่าที่
โอ้นั่งดีๆโอ้นั่งดีๆโอ้นั่งดี
อันนั้นกับอันอันนั้นจะแซ่บยังก่อนเป็นคุกกี้เห็นไหม
คุณเอา
ป้อนใส่ปากน้องดูสิ ป้อนใส่ปากน้องดูสิ
เออมันไม่ยอมหลุด ทำหลุด
ไต้ฝุ่นอายุเท่าไหร่แล้ว อายุกี่ขวบครับ
สองขวบโอเค
ทำที่ทำนิ้วที่สองขวบ
คุณบอกว่าห้าขวบ
ทำไงสองขวบทำไงทำนี้ทำนี้นะ กี่ขวบครับ กี่ขวบชื่ออะไรชื่ออะไรก่อนบอกก่อนชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรบอกดอกช่องทีวีก่อนนะ ชื่ออะไร
ใต้ฝุ่น
ชื่ออะไรบอกที่บอกที่
ชื่อใต้อะไรนะใต้อะไรนะ
ใต้อะไรนะ
ใต้ฝูชื่อฝูใต้ฝู
ชื่อพี่ฟู
ใหญ่
มันขึ้นแมววะ เนาะขึ้นแมวอีกนิดเลยเนาะขึ้นแมวได้เนี่ย
ชื่อปู่เหมือนปู่กรเลยใช่ไหม
ๆทานดีๆทานดีๆพี่ตันทานดีๆครับทานดีๆครับพี่ตันครับ ไม่เล่นนะลูก
ใต้ฝุ่น
อันนี้ฝาแฝด
พระจัน
ออกยูทูบอีเลยดิเนี่ย
ปล่อยมาหาเห็ด
อ๋อ โอ้ไงายท้องไงาย
ลุงพ้น
ยังไม่หมด
เลิกงานเร็วจะไปหาหมอ
นี่แหละเร็ว กินแล้วก็หมด
ขอเต้น
ตันเดี๋ยวดูดิ ได้เลย